สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพรสงค์ชวนชมพระ พี่ๆน้องๆนะครับสวัสดีทุกท่านเลยอีกครั้งหนึ่ง อากาศร้อนนะตอนนี้นะอย่างว่าแหละทำเป็นเรื่องธรรมชาติ หนาวแล้วก็มาร้อนนะ ร้อนแล้วก็มาอะไร เย็น หนาวร้อน ฝนตก ครับ อย่างนี้ก็ต้องชมพระปิดทองกันละสวยๆนะ เอาเดี๋ยวจะดู ปิดทองล่องชาติ ให้ชมกันสักชุดหนึ่ง พระปิดทองนี่ไม่ค่อยมีนะธรรมชาติครับคนเก่าๆก็ปิดไว้สวยเหมือนกันนะ พรส่งกำลัง เปิดดูว่าจะ องค์ไหนพิมพ์ไหนสวยเนื้อไหนสวย ก็จะเอามาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เรียกว่าแหม หายากกันนะพระลงรักปิดทองเนี่ย ไม่ค่อยมีนะครับ มีก็หายากนะ วันนี้ชมความสวยความงาม ถ้าเป็นลิเกเขาจะเรียกว่าความสวยความงามด้านหน้าเวที ฉากไฟแสงสีเวทีเรา นะครับ เป็นอย่างนี้แหละครับ น้ำ เป๊ปซี่แฟนต้าสไปซ์ลีพูกระทิงแดง น้ำบ่อน้ำคลอง ก็ยังเป็นรองน้ำใจ <laughs> พระเขาว่าไว้ แม้ผมมาสมังอยู่เลย ไปเผาศพอีกเมื่อวานนะไปงานกับเขาเลย เขาก็ให้ไปเป็น คนขึ้นทอดผ้า อะไรของเขางั้นก็ว่ากันไปเถอะ เป็นคนของสังคมมาเนี้ยก็ไปเรื่อยๆความหมายก็คือ เขามาซื้อของบ้านเราอ่ะอ้าวเนี่ย ซื้อของบ้านเราเราก็ทำไง พอซื้อของเขาก็บอกว่าพี่พรสงค์ เชิญไปเผาศพแม่ผมด้วยวันนี้ วันนี้เผาศพใครอ่ะ วันนี้ไม่มีพรุ่งนี้ไปอีกแล้วไปงานศพชอบนะครับ เป็นสิ่งดีๆนะ เนี่ย นำมาสู่ ตัวเรานะครับ เวลาเราตายก็จะมีคนไปเผานะครับ วันนี้เป็นวันพระ เป็นวันสมณะนะ ข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วยทำบุญตักบาตรถวายด้วยเครื่องสังฆทานอย่างดี นะครับ วันนี้ก็เลย จัดพระ สวยๆมาให้ชมกันนะครับอันนี้ก็ อยู่ที่ความถูกใจและไม่ถูกใจด้วยนะครับ สวย นะครับวันนี้พรสงฆ์จัดมาทรัพย์ข้าพเจ้ามาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระสิอาน ในอนาคตการนี้เถิดนะครับก็มีอย่างนี้ครับ พระของผมก็ได้มาเนี่ยชุดนี้จะได้มาจากหลวงพ่อวัดทวีการะอนันต์ พระครู ปทุมศิลป์โสพลนะครับ เจ้าวัดอดีตเจ้าวัดวัดทวีท่านมรณภาพไปแล้วนะ เนี่ย เขาได้มาแล้วก็เก็บไว้ เก็บเอาไว้แล้วก็ ถึงยามคับขัน เศรษฐกิจไม่ดี ก็นำพระมาให้ชม ครับ ขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม นะตามพระสไตล์ของ ครูบาอาจารย์เมื่อวานเขาเสนอให้ชมวันนี้เสนอพระของหลวงพ่อสมศักดิ์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เสนอพระของอาจารย์เช เนี่ยก็มีให้ชมกัน นะครับ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดสาธุสว่าง คือหนึ่งที่สำคัญเลยถ้าหากว่าเรา ไม่ทำแบบนี้ เราก็จะลืมนะ ศาสนาเราก็จะ เมื่อเช้าก็ใส่สังฆทานด้วย ใส่บาตรด้วยนะครับ เนี่ย ทำบุญตักบาตร ถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงเนี่ยที่ว่านะ ทำไปเพื่อ ให้พระพุทธศาสนาเราอยู่ได้นะ เราจะต้องไม่ทิ้งพระศาสนา พรสงฆ์ก็แนะนำเพื่อนฝูง ที่เคารพรักกันทุกๆคนเลยนะ ที่ชอบกันเนี่ยหลายท่านหลายคน ก็ทำตามพรสงฆ์ เยอะแยะเลยอ่ะก็ดีแล้วนะครับ เขาตั้งฉายาว่าไอพี่สะพานบุญเอา บุญก็บุญนะเราจะไปยากอะไร ใครจะเรียกเราไงก็ได้ทั้งนั้นน่ะ เราไม่ถือไม่อะไรกับใครทั้งนั้น เพราะเราแล้วแต่ความคิดเห็น นะครับ องค์แรกนะครับลงรักปิดทองสวยงามมาก ข้างหลังก็มีทองปิดนะ เป็นทองคำสมัยเก่านะ <coughs> ดูให้ดีแหมเสียงเริ่มแหบ วันนี้นกบานเลยนะครับ อากาศร้อนนะนกก็แจ๊ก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 นะ ไปเลี้ยงหมาเนี่ยสงสัยจะไม่มีข้าวกินมั้งนกเนี่ย บินตามกันว่อนหมดผมก็ข้าวไป10 ถัง แบ่งให้นกสักถังหนึ่งให้ปลาสักครึ่งถัง โอ้ยกินกันแล้วข้าวใส่กระสอบไปครึ่งกระสอบ ข้าวอาหารเม็ดนะ กินทั้งกระสวยข้าวนี่แหละ นี่องค์ที่องค์แรกนะครับ เนื้อก็สวยนะ พิมพ์เขาก็จัดจ้านดีนะครับองค์แรก นะครับ องค์ที่สองนี่ก็แหม ไม่หยุดหย่อนเลื่อมกันนะครับ พ่อสมศักดิ์วัดทวีท่านให้ผมไว้นะ เยอะแล้วนะผมทำบุญมาเนี่ยสร้างพระอุโบสถ วันนี้เส้นวาสนาขึ้นตึกเลยนะ สร้างพระอุโบสถวัดทวีกระอนันต์แล้วก็สร้างศาลา สร้างวิหาร100 กว่าล้านเนี่ย ใครทำบุญก็ให้พระชุดที่มา ช่วงนั้นพรสงฆ์พอมีตังขายเครื่องสังฆภัณฑ์ดีโอ้ขายเอาขายเอา พวกโรงงานเยอะไง ขายได้ไป วันหนึ่งได้ อาทิตย์หนึ่งหลายหมื่นนะ ก็ได้ตลอด ก็ไปทำบุญหลวงพ่อไว้ก็หลายแสนอยู่นะ โบสถ์แสนวิหารแสนศาลาแสน ก็ได้พระมาเป็นที่ครอบครอง ไม่ได้มาฟรีนะ ทำบุญเขาเขาก็ให้มา หลังหลวงพ่อเขาก็ให้มาเยอะนะ ผมก็เก็บไว้เก็บไว้ วันนี้ก็ออกมาสู่สายตา พี่น้องชุมชนเรา พี่น้องเพื่อนฝูงกัน นะครับ ใครถูกใจก็ โบกมือกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ทักทายได้มีคนโทรมาถามองค์เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่ได้ขายแบบนั้นหรอกครับ แล้วแต่จะทำบุญ บางคนเขา2 องค์ 5,000 บางคนก็2 องค์ 6,000 บางคนก็2 องค์ 10,000 แล้วแต่ความสวยความงามนะครับแล้วแต่นะ ผมใช้เงินทุกวันละวันละ1,000 บาทนะ แล้วเลี้ยงแมวอีกต่างหากวันนี้แมวจรจัดมาเยอะ คนเขากลับบ้านนะ หมาเขามาขวากไปเยอะ เขาไม่ให้ตังค์เลย เราก็ไม่กล้าขอเขาแล้ว ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เขาไม่ให้ทักบาทหมา3 ตัว 5 ตัวพี่พรสูงขวากไว้ก่อนนะเอาหย่อนไว้นั่นแหละ หมาจรจัดทั้งนั้น เขามีกำแพงรอบรั้วขอบชิดนะ หมาไม่ออกไปไหนได้มันออกไปมุดรั้วไปเดี๋ยวเมื่อเข้ามาไม่ออกไปไหนไม่มีข้าวกิน มาอยู่กับพรสงฆ์จะมีข้าวกิน นี่องค์ที่สอง นะ คุยถึงเรื่องหมาดีกว่านะ หมานี่ซื่อสัตย์มากนะ ไม่ต้องอะไรหรอกพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่9นี่ โอ้โหทรงเลี้ยงไว้เยอะ คุณทองแดงยิ่งหนักเลยนะ เล่าประวัติของพระเจ้า นะหมา คุณ นะเลี้ยงไว้ที่นู่นนะประจวบนู่นนะ หลายพันตัว ก่อนที่พระองค์จะ สวรรคตพระองค์ยังไปดูหมาท่านเลย บอกทำให้ดีด้วยนะเอาหายไปไหนอีกพันตัวท่านยังรู้เลยอ่ะเอาสิจะว่าพระองค์ พระมหากษัตริย์ลึกกาวโลกหม่อมเนื้อหัวของเราเลย นั่งตรงไหนก็หมาอยู่ตรงนั้นนะ นี่แหละ พรสงฆ์ก็อ้าวองค์ที่สาม มันร้อนแต่ไม่มีแสงแดด พยายามหาแสงแดด แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ใจเราให้เย็นไว้ ใจเป็นทาน อย่าไปถือโกรธโกรธแล้วสมองเสื่อมนะ สู้ไม่โกรธไม่เคืองใครดีกว่า อยู่เงี้ยสบายใจ <laughs> ชมพระกันนะครับ วันพระเป็นวันสมณะ อ้าวพี่เพื่อนๆนะ ไม่เอ่ยได้ชื่อแล้วเดี๋ยวเขาจะว่าแหมเอาชื่อเขามาย้ำกันอยู่เรื่อย ชอบก็โบกมือทักทายไม่ชอบไม่เป็นไร บางท่านก็ได้ไปเยอะแล้วบางท่านก็ได้ไปน้อยบางท่านก็ได้ไปไม่กี่องค์ ก็ลองแบ่งปันให้คนอื่นเขาไปบ้างนะ คือ เราไม่ชอบเราก็ให้คนอื่น อย่าไปยากอะไรนะครับ มันอยู่ที่ความพอใจและความต้องการของเรานะ เนี่ยพรสงฆ์ก็จะเสนอให้ชมกัน วันนี้ลงพักรักลงพักปิดทองนะ ทองล้วนๆเลยนะครับ เนี่ย สวยมากทองเก่ามาก หลายหลาย เป็นร้อยปีใช่มั้ง เนี่ย นะครับ สิ่งอื่นสิ่งใดก็อยู่ที่ความ ต้องการแล้ว อยากจะได้ไว้ขึ้นคอทุกองค์ก็โถกมือมาหาพรสงฆ์ 0860183726 เราจะให้ตังพรสงฆ์ก็ยกมือสาธุนะ สาธุเหลือจากทำบุญไงทำบุญแล้วก็สาธุนะ ให้ทาน สุนัขจรจัด ใครไม่เชื่อหรือยังไงก็ตามนะลองมาบ้านผม คนมาเป็นร้อยคนมาบ้านผมเนี่ยที่มาเช่าพระเนี่ยเป็นร้อยคนมาบ้านผมมาทุกวันเลย นะ ปีที่แล้วมาทุกวันแล้วปีนี้ก็ เบาบางลงมาหน่อย แต่ก็เพิ่งจะเริ่มต้นปีมกรากุมภา เดี๋ยวเศรษฐกิจดีก็มากันทุกวันนะ มันมีเด็กน้องข้างบ้านพี่ เราจะมีที่จอดรถที่เขาไหมเนี่ยเฮ้ยก็จอดหน้าบ้านเลยแล้วเว้ยแล้วก็นัดที่เขามา วันละคนที่เว้ยจะมาพร้อมกันมาพร้อมกันก็บรรลัยกันทีไอ้หมอนั่นจะเอาแบบนี้ไอ้คนนี้จะเอาแบบนั้นพี่คนนั้นชอบแบบนี้พี่คนนี้ชอบแบบนั้นโอ้โหก็ต้องกันแล้วปวดหัวตาย เอาเนี่ยแหละเอาที่ เขามาใครจะมาให้โทรมาบอกกันนะ วันนี้จะมาหาพรสงฆ์เนี่ยเราก็วางเรานี้นะ ครับมากันในเวลานั้นเวลานี้เนาะไม่ใช่มาตอนเลี้ยง2 โมงไม่ต้องมาคลุกข้าวหมา4 โมงเย็นไม่ต้องมาคลุกข้าวหมาประมาณชั่วโมง คลุกข้าวเสร็จผสมเสร็จ10 ถังเสร็จทองถังเรียงไว้4 โมงเย็นนั้น6 โมงเย็นไม่ต้องมาหาไม่เจอไปเลี้ยงหมา นะครับ ถ้าจะมาก็ช่วงเที่ยงบ่ายๆอะไรก็ว่ามานะ มาได้ มาตอนไหนก็ได้ให้โทรมาบอกก่อนนะครับ อันนี้ถือว่า เป็นเพื่อนกันก็ต้อง บอกกันให้เข้าใจนะครับ องค์ที่3นะ ไม่ได้ให้เห็นกันแล้วครับพระปิดทอง นะ องค์นี้ไม่ต้องห่วงแม่ นี่ถ้ามีไฟส่องหน่อยอะไรส่องนะ พระนี่จะ สวยมากนี่เราไม่มี ใช้แสงแดดเป็นที่ เนี่ยทองก็ปลั่งดีเหมือนกัน สวยดีนะทองเก่า ไอ้ทองแท้ๆนะ องค์ที่3องค์ที่4นี่ไม่เหมือนใครเลยองค์นี้ไม่งามเหลือเกิน คนกดพิมพ์นี่ตั้งใจกดจริงๆ ถือว่าเป็นผู้มีบารมีมากนะ ที่4นะ เนี่ยก็เป็นพระที่ งดงาม สวยงามจริงๆครับ สภาพเดิมๆเลยเขาเรียกว่าอะไร ตั้งใจกดพิมพ์แล้วก็ดีเส้นวาสนาขึ้นรอบองค์ พิมพ์สมบูรณ์มากนะครับทองนี่ปลั่ง ทองนี่ครับที่ หลุดไปนี่ก็คือส่วนมากเราจะจับกันเนี่ยคนจับ ทองก็หลุดไปมั่ง แต่ร่อนไปมั่งนะสภาพเดิมๆอย่างเงี้ยนะ ถามว่าแพงไหมพรสงฆ์โอ้โห องค์นี้จะคิดค่าทองเท่าหน่อย คิดค่าทองสัก500นะคิดกับพระสัก500เอาพอได้อยู่ ว่าไปเลี้ยงหมาสักวันสองวันนะ จะไปยากอะไรนะครับเรา เป็นผู้ให้นะ น้ำใจ น้ำอะไรก็ไม่เกินน้ำใจ น้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจ น้ำอะไรอร่อยสุดก็ยังไม่เท่ากับน้ำใจของเราครับ ที่สี่ สวยดีนะครับเป็นพระที่พรสงฆ์ ยังมีเยอะนะพระลงรักปิดทอง มีหลายร้อยองค์แต่ยังไม่ได้ให้ชมกันจะให้ชมเรื่อยๆนะ สวยดีนะครับเราไม่ต้องมาปิดเอง ทองที่เขาปิดเนี่ยเขาก็ต้องปลุกเสกมา คนเก่าๆสมเด็จพระจารย์โตเขาลงรักเขาสวยรักเขาก็เสกมาอยู่แล้ว มาลงในทองแหมแต่พระคุณเอ้ยงาม นะครับสวยงาม พิมพ์เนี่ยอกกระบอกเลยตรงนี้เส้นวาสนาขึ้นรอบองค์ นะสวยงามจริงๆมันก็ อยู่ที่ความพอใจนะครับ พรสงฆ์ก็ไม่เคยเรียกร้องใครหรอก ให้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ ให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอา นะแต่ก็ขอนิดหน่อย ไม่เป็นค่าอาหารหมานะครับแค่นั้นเอง ให้มากก็เอามากให้น้อยก็เอาน้อยนะไม่เคยไปโอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะครับขอบคุณท่านมากนะครับ ทุกท่านที่ให้กำลังใจพรสงฆ์มาโดยตลอดนะครับ น้ำบ่อน้ำคลองก็เป็นรองน้ำใจน้ำอะไร ก็ไม่สู้น้ำใจน้ำใจเหมือนยาศักดิ์สิทธิ์อมฤตนะน้ำศักดิ์สิทธิ์ สามารถที่จะลิมิตอะไรก็ได้นะครับอย่าลืมพระอรหันต์พระในบ้านพระพ่อพระแม่ นะแล้วก็ดูแลช่วยเหลือช่วยจุนกัน ถามว่าช่วย พอดีพอดีเนาะ พอสงฆ์ก็ ให้แค่นี้แหละคิดกันเอานะครับ เขาเรียกว่าทาน ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งสวย สวยไม่มีหมดนะน้ำใจเราสวยอะไรจะมาความสวยเนี่ยเขาว่าความงามไม่คงที่ความดีทั้งคงทน ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนเนี่ยเขาว่าไว้นะ เขาว่าหน้าเมตรเขาว่างั้น ไปฟังสวดเขา นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา เขาว่าไว้หน้าเวรเมื่อวานผมก็จำเอาไว้ นะ ความงามไม่คงที่ยังไงวะความดีไม่คงทนความดีนั้นคงทน รูปร่างผิวพรรณเกิดหนุ่มมาเด็กเกิดแก่แก่แล้วก็ไม่สวยแล้วนะ แต่สวยในใจเนี่ยเขาว่างั้นในใจดีพระเขาว่าอยู่นะเมื่อวาน เอาเราก็ฟังเขานะเป็นผู้ฟัง ความงามไม่คงที่ความดีนั้นคงทน ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน ครับองค์ที่สี่นะครับ เราก็ช่วยเหลือดูแลกันนะครับ เหมือนพุทธเจ้า นะ ทีแรกก็โอ้ท่านจะทำได้เหรอท่านเป็นถึง หน่อเชื้อต่อกษัตริย์ จะมาสละราชบัลลังก์แค่นั้นหามให้ ทั่วโลกได้ประจักษ์ให้เห็นอยู่แล้ว พระเจ้าไม่เคยอวดนะมาเป็นผู้มีฤทธิ์เดชเดชาเลยเป็นผู้ที่มี นะครับ อะไรต่ออะไรไม่เคยอวดใคร คนจะมองเห็นเอง นะ ทำดีก็เหมือนกัน ไม่ต้องไปอวดว่าตัวเองนะอย่างนั้นอย่างนี้ นะเดี๋ยวความดีมันออกมาเองนะ ผมยังไม่เคย เขาเรียกผมพี่สะพานบุญผมใจหายแวบเลย อะไรวะเนี่ยเกิดมาเพิ่งจะมี คนเรียกว่าพี่สะพานบุญ ทั้งที่เราก็ว่าแล้วนะ ไม่รู้ตัวเองว่าเป็นสะพานบุญเป็นยังไงวะเนี่ยนะ ก็มาเรียกที่บ้านเลยนะ ส่งไลน์มาบ้างส่งคลิปมาบ้างหลายคนนะไม่ใช่คนเดียวนะเป็นสิบ เป็นพี่สะพานบุญนะผมก็ได้พี่เนี่ย เป็นไอดอลนะ เวลานึกอะไรคิดอะไรไม่ออกอยู่ทางบ้านเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดี แกก็เลยขายของอะไรไม่นึกไม่ออกเปิดพรสงฆ์ดูแม่ ชวนจะทำบุญนะก็ว่างั้นเอา ก็ผมบอกแล้วไงได้ตังค์ไปผมจะไปทำบุญ ถวายพระใช้บ้าง แบ่งไป3ส่วน ส่วนหนึ่งค่าใช้จ่ายซื้ออาหารสุนัขจรอาหารให้สุนัขจรจัด เดี๋ยวองค์สุดท้ายนะครับส่วนที่2ถวายสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังแบ่งปัน สร้างกุฏิสร้าง โบสถ์สร้าง สมเด็จโตวัดบางหลวงหัวป่าก็จะไปช่วยท่านนะไม่ว่าแล้วก็ไปช่วยมาแล้วงานกฐินก็ไปช่วยมาแล้ว ส่วนที่3ก็ใช้จ่ายบ้างเล็กน้อยเพราะเราก็ค้าขายได้ดีทุกวันขายดีอยู่แล้วนะขายของดี นะ แต่อะไรอ่ะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็เลยได้นิดหน่อย <laughs> ก็เลยเอาพระมาให้ชมกันนะครับอย่าคิดอะไรมาก องค์ที่5องค์สุดท้ายนะครับ จะว่าเป็นองค์เดียวๆกันที่ดูมาคนละองค์นะครับ มันก็จะมีความสุขในยามที่เรา มีหัวใจเบิกบานนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าเราเกิดตนีเมื่อไหร่เมื่อนั้นล่ะครับ ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรานี่ ดูเนื้อเขาสินะ ยังไม่รู้ว่าใครเคยเห็นหินอ่อนบ้างอะนะเขาลงรักปิดทองไว้เนี่ยลงรักรักษาเนื้อพระ ดูตรงที่ทองมันหลุดเนี่ย ดูตรงที่ทองหลุดเนี่ย ยังไงก็เหมือนหินอ่อนเลยนะครับเนี่ยอ้าวไม่ว่ากันแต่ผงนี่ที่เจบานเลย ครับนี่องค์สุดท้าย วันนี้ขอทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุข ครับกินอะไรสุขสามมุ่งมา่ปรารถนา นะครับ ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ขอบคุณพระอาจารย์ ที่ส่งสอนนะครับให้ดูพระอาจารย์เชอาจารย์เซ้ง อาจารย์อุ่นนะวันนี้ทำบุญตรวจน้ำวันพระใหญ่แผ่เมตตากุศลไปให้กับทุกท่านทุกคนนะครับอาจารย์เซ้งยังอยู่อาจารย์เชยังอยู่อาจารย์อุ่นเสียไปแล้วนะ ส่วน เราก็กรวดน้ำให้เจ้าของพระเขามั่งสินะมรณภาพไปแล้วหลวงพ่อนะ ผู้ที่สร้างพระ หลายองค์หลายท่านเนี่ย นะครับ สร้างมา ก็อยากจะก็กรวดน้ำแผ่เมตตาไปให้เจ้าของพระ นะครับ ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรนะครับลองดูนะครับท่าน ลองไปทำบุญตักบาตรกัน ช่วยดูแลพระศาสนานะครับข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วย ยิ่งพระอาพาธยิ่งดีใหญ่ตามโรงพยาบาลนะไป ช่วยท่านนะมีโอกาส แวะไปช่วยตามโรงพยาบาลสงฆ์นะ ใครไม่ มี ใครมีตังค์เยอะๆเนาะพูดถึงคนไม่มีก็ดูแลเพื่อนฝูงพระที่บ้านกลางบ้านเราพระวัดเรา สร้างกุศลกันถ้าใครมีตังค์เหลือกินเหลือใช้นู่นไปโรงพยาบาลสงฆ์นะกรุงเทพก็มีทั่วประเทศอะมีโรงพยาบาลสงฆ์ นั่นแหละ โอ้โหได้บุญมหาศาลเลยนะครับพระป่วยดูแลรักษาพระ นะ เอานะครับสุดท้ายนี้ก็ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา ก็อย่าลืมพระอรหันต์พระพ่อพระแม่พระในบ้าน นะครับ มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ